ป้าสุเห็นปลาตับเต่าปลาเต่าติดแล้วนะทุกคนนี่
เต่าปลา
โอ้โหสวยมาก ว้าว
เนี่ยปลาซาก
นี่แล้วก็เป็นปลาสากนะทุกคน นี่ยังมีดิ้นข้างหลังอยู่อีกนะมาเรื่อยๆแล้วนะทุกคน
อ้าวแล้วอีกโอ้มีแล้วเนี่ย
ว้าวอยู่ท้ายอวนนี่เอง
มันต้องมีมั้งนะแย้มเนี่ยหลุดขาแล้ว
แจ๋ว สุดยอด โอ้ยนี่ในน้ำในน้ำนี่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 
จับดูเอง
ว้าว นี่นะทุกคน วู้เดินอยู่ข้างหลังก็มี โอ้มาเป็นสาย เอ๊ะเดี๋ยวไปสู่ให้ดู ว้าวว้าว
อ้าวมีแล้วเออ ฝาวจะหมดไงนะแย้มเนี่ยเหลือฝา
โว้ นี่นะทุกคน สวยๆทั้งนั้นเลย ว้าว มาอีกแล้ว
นี่ นี่
โอ้สวยมากพี่ โอ้
อยู่ที่ชุมชน
วิถีชุมชนนะคะทุกคนหาอยู่หากินกับธรรมชาตินะ